สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจวันซาบซึ้งใจ เพียงกระซิบบอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่นต่างคนเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอนเลือนจากจิตใจ สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย
ไรคนที่ชิดชม ผมจึงหวั่นหรือไทย รักมาหลุดลอยหาย ช้ำใจกายยิ่งนัก คิดมีคู่ชิดชายบ้างหวังได้อยู่ชิดเคียงข้างสุดจะอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ไม่มีใครเลี้ยวแลมอง ลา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  ลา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 
เราจะยอมรอแต่เรื่องราว เรื่องความรักรอดอเขามักจะตรอง เขาไม่รอรอดอไม่รู้วิธีกล่อมที่สาวๆยอมไม่เป็นใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ช่วงที่3สนับสนุนโดย AIS นะครับ และขอเสียงต้อนรับวง The Palace วันนี้ผมเชื่อนะว่าทุกๆคนนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งเองนะก็มีความสุขด้วยนะเป็นครั้งแรกที่เต้นกันไม่คล่อมจังหวะนะครับปรบมือให้ตัวเอง
ค่ะ อ่าฮะ
พอดีมันเข้ายุคเขาพอดีไง
น่ารักน่ารักน่ารักนะฮะ
เข้ายุคเขาพอดีสมัยเขาเลย
เต้นไปด้วยร้องไปด้วยน้ำหมงน้ำหมากกระจายน่ารักมาก วันนี้ฮะเป็นไงครับเดี๋ยวถามพี่จี๊ดดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าครั้งที่แล้วมาในรายการของเรานะฮะมีคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าเป็น The Legend of Retro นะฮะแต่ครั้งนี้ก็มีคอนเสิร์ตเช่นเดียวกันเป็นไงครับ
ครับ The Palace and Friends ครับ
ครับผม
จะเป็นคอนเสิร์ตที่มีทั้งเราพวกเรา The Palace 8 คนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี Friends ก็คือเพื่อนๆของเราในศิลปินในยุคนั้น
ครับ
อืม
เช่นคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ
โอ้ย พี่ปุ๊ฮะ
วันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน รอบบ่าย 3 โมงครับ ไปดูกันได้ทุกท่านเลย
จัดที่ Impact Arena
นี่เต็มเลย
นะครับซึ่งถือว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ
ครับ
และแขกรับเชิญครับ Palace and Friends ครั้งนี้เนี่ยนอกจากพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะครับ Rocking Queen แล้วเนี่ยเราก็ยังมีคุณนีโน่เมธานีญาติผมเองเอามา
พี่นีโน่
เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวด้วยกัน
ครับ
เป็นคนขี้หงอยพวกนี้
แล้วเรายังมีเจ้าพ่อดิสโก้ร่วมสมัยคือคุณบุรินทร์บุญวิสุทธิ์
อืม
ก็จะมาร่วมแจมกันไม่อยากให้พลาดจริงๆ
เอาละฮะ ครับผม The Palace ครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับเป็นช่วงกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณเอกพลอันทราศีนะครับจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเขียนเข้ามาว่า คำว่าสู้ให้ท่องไว้ในสมอง ต้องกล้ามองความลำบากอย่าท้อถอย ต้องพิสูจน์ใจตัวเองอย่าไปคอย ต้องแน่แน่วอย่าไปยอมแพ้กับมันนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ และช่วงนี้ครับเราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
แม่อยากได้เงินไปดูแลน้องโหวตให้แม่ด้วยนะคะ เบอร์ 23 ค่ะ
ผมอยากได้เงินไปสร้างบ้านใหม่ให้แม่ แล้วก็ไถ่ที่นาให้แม่ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ยอดหมายเลข 24 ครับ